ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
อ่ะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ 4,800 นะคะคันนี้
4,800 เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เราการันตีให้อยู่แล้วรถไม่มีชนรถไม่มีคว่ำแน่นอน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะเมียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ถูกต้อง แล้ววันนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง
วันนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนมีน้องเขาโอโม่น้องเขาจัว
ขาวโอโมขาวจั๊ว
นะคะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้อยากเอารถอีโคคาร์
ค่ะ
มาลองไลฟ์สดดูเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าคนเมืองเนี่ย
จ้า
แน่นอนอยู่แล้วว่ารถอีโคคาร์เนี่ยเป็นที่นิยม
คันนี้สำหรับ Swift นะคะ ปี
ค่ะ
2012 นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1,500 คันเล็กกระทัดรัด ราคาอยู่ที่
249,000 บาทค่ะ 249,000 บาทค่ะอ่ะ
<laughs> ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ 4,800 นะคะคันนี้
4,800 เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เราการันตีให้อยู่แล้วรถไม่มีชนรถไม่มีคว่ำแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาผิวพรรณของเขาว่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นรมดำนะคะนี่เห็นไหมคะเป็นเหมือนรังน้ำผึ้งนะคะรังผึ้งนะแล้วก็เป็นตัวแบรนด์ของ
รังผึ้ง โลโก้ซูซูกิแท้นะคะไม่มีสนิมขึ้นเน่าอะไรพวกนี้ไม่มีแน่น่อน
โลโก้ของเขาซูซูกิตัว S นะคะ ใช
เพราะอันนี้หน้าเดิมหลังเดิม
อ่าฮะ หน้าเดิมหลังเดิม
ค่ะ
ไฟหน้า
ไฟตัดหมอกมีด้วยเหรอ
มีพี่สำหรับคันนี้
โอ้โห ตัวนี้นะคะ ไฟก็ไฟเดิมนะคะ จากป้ายแดงเลยเคยถอดไหมเนี่ย
ครับผม ไม่ถอด
ไม่เคยถอดนะคะไฟตัดหมอกก็ไม่เคยถอด
ใช่ครับ
ถึงบอกว่ากิฟด้านข้างทุกอย่างจากสายตามะเหมี่ยวนะคะ ชิดกันมาก
อือฮึ
นะคะ อันนี้ยางของเขาแม็กทุกอย่างที่เหมี่ยวก้มดูใกล้ๆนี่คือจะดูให้ว่ามันมีรอยหรือว่าอะไรไหมไม่มีรอยนะ พวกตัวนี้แม็กขอบ 16
ยาง Bridgestone ด้วยนะคันนี้
แม็กขอบ 16 ยางอะไรนะ Bridgestone
ยางบริดสโตน
ยาง Bridgestone
ครับผม
ยางสามารถที่จะไปใช้ได้อีกประมาณเกือบ2 ปีนะคะคันนี้
ถูกต้อง
มาดูไฟด้านข้าง อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะ
ค่ะ อ่าฮะ
เคลือบหน่อยนะคะ ด้านข้างจะเป็นไฟกระจกมองข้าง ส่วนด้านอันนี้จะเป็น
ต้อง ด้ามจับสีเดียวตัวรถ
กุญแจ เห็นไหมคะ
กดล็อก
249,000 บาทถูกมาก คุณได้คล้ายๆ Keyless Go กุญแจอยู่ในกระเป๋าเหมือนรถพวกยุโรปรถที่ประมาณล้านกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
กุญแจอยู่ในกระเป๋าคุณไม่ต้องใช้แค่เปิดปิดตรงนี้บางทีคุณผู้หญิงกระเป๋าโหค้นหา
อ่า เยอะแยะ
ส่วนขอบยางทุกอย่างนี่ยังเป๊ะอยู่นะคะ
ใช
ไม่มีเละไม่มีถลอกอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
่ อ่าฮะ
ส่วนไฟหลังก็เป็นไฟเดิมนะ ไม่เคยกระเทาะหรือว่าไปเปลี่ยนประกันอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไฟเดิมเหมือนกัน
ครับผม
เซ็นเซอร์หลังก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันไหมคะ
ดูด้านในกันดีกว่า
เดี๋ยวเชิญดูด้านในเลย ด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น กระจกไฟฟ้ามือกระจกข้างสามารถที่จะปิดพับได้ค่ะณวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้
ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ